บินไปยุโรปยุโรปเป็นไงคะหวาน
สนุกดีค่ะ สนุกดี
อันนี้คือไปเที่ยวหรือว่าแบบไปถ่ายรายการด้วยหรือยังไง
ไปถ่ายรายการ Pocky on the Run ด้วยค่ะ ใช่ ก็มีทั้งเที่ยว แล้วก็ถ่ายรายการด้วยรวบทีเดียวเลยค่ะ
อะไรเยอะกว่าคะงานนี้
พอๆกันค่ะ อันในสถานที่ไหนที่เราสามารถเข้าไปถ่ายได้ ก็จะเข้าไปถ่ายให้ อันไหนถ่ายไม่ได้ ถ้าแอบถ่ายได้ก็จะแอบถ่ายมาให้ <laughs> ไปสองประเทศค่ะ
ไปกี่ประเทศคะ
ไปฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษค่ะ
รายการออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้ตัดต่ออะไรเรียบร้อยหรือยังคะรายการ
อะไรนะคะ
ตัดต่อหรือยังคะรายการ
เออ เพิ่งเริ่มตัดต่อได้เมื่อวานนี้ค่ะ กี้เพิ่งมาถึงได้วันเดียวเอง เพิ่งถึงก่อนเมื่อวานนี้
นี่คือตั้งใจจะไปช่วงวาเลนไทน์พอดี
ไม่ที่จริงไม่ได้ตั้งใจไปช่วงวาเลนไทน์แต่ว่าพอจองตั๋วแล้วได้ตั๋วกลับมันอยู่นานนะคะอยู่ประมาณ15วันได้ ตอนแรกกะจะไปแค่9วัน ไม่มีตั๋วกลับ พอลากยาวมันก็เลยชนวาเลนไทน์พอดีใช่
ก็เลยฉลองวาเลนไทน์ที่นู่นไปเลย
ก็เลยฉลองที่นู่นไปเลยทีเดียวค่ะ
มันมีความรู้สึกแตกต่างยังไงบ้างกับฉลองที่เมืองไทย
เซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์ตรงของขวัญเนี่ยแหละค่ะ
เป็นอะไรเอ่ย
เพราะของขวัญเป็นตั๋วบอลค่ะ <laughs> ตั๋วดูบอลที่ฝรั่งเศส
ตกใจไหมคะ
ตกใจค่ะ เห็นคนอื่นได้ดอกไม้กันเต็มเลย ของเรามาเป็นแบบกระดาษแผ่นเล็ก
อ่า
ๆ แผ่นหนึ่ง
หรือว่าเช็ค
แล้วแบบอะไรอ่ะ
ให้เช็คหรือเปล่า
พอหยิบมาดู Paris Saint-Germain กับบาร์เซโลนาแข่งกันวันที่14ด้วยอ่ะ
เออ
คือแบบวันนั้นพอดีเลยเราก็แบบว่า นี่โกหกปะเนี่ย
เออ
บอกจริง ๆ ตั๋วไม่ใช่ถูกๆนะ แล้วแบบอ๋ออ๋อเออแล้วก็ขอบคุณ <laughs> ก็เพิ่มไป
ก็เคิมๆไป เออ
คือไม่ได้อยากจะให้อะไรเขาตอบแทน
ดูหรือว่ายังไง
คือเราผู้หญิงอะเราไม่ได้คิดจะแบบดูบอลอะไรอย่างงี้ แต่พอเข้าไปดูมันเหมือนกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ด้วยความที่ว่าเป็นฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสแข่งกับทีมสเปน ก็เลยมีคนดูสเปนไปเยอะ แล้วเราก็ฟังภาษาสองภาษาได้ เพิ่งรู้ว่าการดูบอลนี่มันอะไรขนาดนี้แบบในสนาม
อ่า มันดับฝันของผู้หญิงไหมครับเพราะผู้หญิงทุกคนอยากได้ดอกไม้
ก็เปลี่ยนบ้างค่ะ
เออ
ไม่น้อยใจใช่ไหมคะไม่น้อย
หลากหลายรสชาติไม่น้อยใจไม่น้อยใจค่ะ
แล้วมีอธิบายเขาฟังไหมว่าเฮ้ยยูมันไม่ได้
ก็จะทวงดอกไม้เขาตลอดเลย บอกว่าไหนอะดอกไม้เขาบอกไม่เห็นร้านขายเลยบอกเมื่อกี้เนี้ยเดินผ่านมาสองร้านละอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นอกจากตั๋วบอลแล้วมีอย่างอื่นไหมคะ
ก็จะแซวๆ ไม่ได้มีอะค่ะ ก็มีเนี่ยแหละค่ะพาไปดูบอล
อืม
แล้วอย่างตัวกี้เองให้อะไรพี่เขาบ้างคะ
ไม่มีไม่มีก็คือตั๋วบอลเป็นของขวัญเนี่ยแหละค่ะ
เออถือว่าแปลกที่สุดตั้งแต่มีแฟนมาแล้ว
<laughs> ก็หลายรสชาติดีค่ะสนุกดีโอเค
เออ อ่ามาถามเรื่องถ่ายแบบนิดนึงที่ไปขี่กันบนปกกับลูก
อ๋อค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ถ่ายปก Men's Health ค่ะ ใช่ ที่จริงตอนแรกพี่โต้งบอกให้พี่ป๊อกถ่ายคนเดียว แล้วพี่โต้งบอกว่าอ่ะไหนๆมาถ่าย Women's Health แล้วมาลงปก Men's Health ด้วยให้ด้วยเลยละกันแล้วก็เออโอเค
อ่า
เพราะสนิทกับสไตลิสต์อยู่แล้วทางพี่โต้งด้วย สนิทกับทางบกอยู่แล้ว
อ่าเห็นกระแสบ้างหรือยัง
ตัดสินใจนานไหมคะตัดสินใจนานไหม
ไม่นานค่ะ เพราะว่าของหนูไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือใส่เสื้อผ้าปกติเฉยๆพี่ป๊อกถอดคนเดียวเราไม่ได้ถอดค่ะ
แต่คุณป๊อป จริงๆเราแอบห่วงไหมคะ
เออ
ไม่นะผู้ชายถอดเสื้อปกติค่ะ
เออจริง
แล้วเราเห็นแล้วเราเป็นไงบ้าง
ก็โอเค พี่ชอบไหมล่ะคะ
เออจริงๆคนมองบอกว่าพี่ป๊อกไม่น่าเชื่อว่าจะซ่อนรูปได้ขนาดนี้เพราะว่าดูจากใส่ชุดฮิปฮอปแล้วไม่น่าจะมีซิกแพคเยอะ
เขาก็ไปออกกำลังกายสำหรับปกเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ ก็ไปออกกำลังกายหนักต้อนรับ ปก Men's Health เนี่ยแหละ
กี้ยืนยันว่าไม่มีการ retouch หรือว่าขีดเพิ่ม
ไม่มีไม่มีจริงๆ
ของแท้แน่นอน
<laughs> พี่เจอเขาแล้วพี่ถามเขาละกัน
เขาโชว์อย่างนี้ไม่ห่วงเหรอครับพี่
ก็ผู้ชายปกติอะหนูไม่ได้ <laughs> กระซิบอะไรกันคะตรงนั้น <laughs> อะไรนะคะ ไม่นะคือผู้ชายไปว่ายน้ำไปอะไรก็ต้องใส่แค่ท่อนล่างอยู่แล้วหรือเปล่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วอะค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม อืม แล้วพอพี่ป๊อกถอดนี้กลัวคนอื่นเขามาหิวแฟนเรามะ
ห่วงพี่เนี่ยแหละค่ะกลัวว่าพี่
ถือว่าเป็นการถ่ายแบบที่แบบว่าแบบแนบชิดหรือแบบเซ็กซี่ด้วยกันเป็นครั้งแรก
ที่จริงมันก็ไม่ได้เซ็กซี่มาก เพราะว่ามันเป็นออกแนว sportswear ค่ะ เป็นชุดแบบไปทะเลชุด sporty หน่อยๆ ของกี้ก็คือใส่เป็นชุดออกกำลังกายผู้หญิง
กระแส
แต่โดนตัวพี่ป๊อกบังหมดเลย มีเห็นแค่หน้าแล้วก็แขนนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆพอโชว์ขนาดนี้ summer เราอยากใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายคู่กันเลยมะ
ไม่กี้ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ค่ะ ใช่
คือยังเขินอยู่
ก็เราไม่ได้รู้สึกว่าเรา เป็นคนแบบ เซ็กสะบึมอารมณ์อะไรประมาณนั้นด้วย แล้วก็ ไม่ถนัดอะค่ะพี่ไม่ค่อยถนัดอะถ้าเราทำอะไรที่เราไม่มั่นใจ ก็อย่าทำดีกว่า เอาอะไรที่เรามั่นใจดีกว่า
แต่อย่างภาพหน้าปกออกมาคนก็มองว่าแบบมันแนบชิดกันเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ขี่หลังปกติไม่ได้มีอะไรค่ะใช่ก็ตาม
บรรยากาศ
ความเหมาะสมแล้วก็ตามอายุเราด้วยแหละ
บรรยากาศถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
สนุกสนานเพราะว่าเรารู้จักกันหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ตากล้อง ทางบก.พี่โต้งช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันก็เป็นการถ่ายทำแบบง่ายๆสบายๆทีมงานมีกันอยู่แค่5-6คนเองค่ะ
ไม่ได้เขินแบบ
ใช่ไม่ได้เขินไม่ได้อะไรเพราะว่ามีแค่หน้าปกที่แบบใกล้ชิดเพราะที่เหลือก็จะเป็นออกแนวเป็นแบบ เหมือนแข่งแข่ง fight fight กันนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนเขาแบบว่าเหวี่ยงเรามีงัดข้อมีแบบว่าเขาวิดพื้นแล้วเราแบบไปนั่งทับอะไรเงี้ยก็ออกแนวเป็น
อืม ก็บอกนะ
สปอร์ตสปอร์ตมากกว่า
มีส่วนช่วยเลือกภาพไหมคะว่าจะเป็นภาพ
ไม่ได้เลือกค่ะเพราะว่าทางหนังสือก็มืออาชีพอยู่แล้วแล้วเราก็เป็นหน้าที่ของทางบก.แล้วก็ทางหนังสือที่เขาจะเป็นคนเลือกค่ะ
คนรอบตัวแซวไหมคะลงแล้วแบบ
ส่วนมากจะมีเพื่อนพี่ป๊อกที่เขาแซวตัวพี่ป๊อกมากกว่าแบบว่าอ๋อออกกำลังกายแบบว่า5วันต่ออาทิตย์เพราะอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ย
จะมีให้เห็นกันอีกไหมกี้คู่แบบ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะนิดๆเอาไม่ต้องบ่อยมากนิดๆหน่อยๆพอ <laughs> ค่ะเขินด้วยแหละเวลาถ่าย ค่ะ